สวัสดีครับ วันนี้มี ดีแม็ก ปี สองพันสี่ เครื่องคอมมันเร็วนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน นะ สามพัน เทอร์โบ ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวพามาชมนะครับ ชมรอบคัน รอบคันก็ประมาณนี้นะครับ รอบคันประมาณนี้เลย สวยนะครับ สีสวยนะครับ มีแดดเลียหลังคากับฝากระโปรงนะ นี่ครับประมาณนี้นะ แดดเลียกับหลังคา ภายในสวยสะอาดนะครับ มาพาชมภายในกันเลย ภายในก็สวยครับ สะอาดเลย หลังคา มีจอสองดินนะ มีปีนะครับ แต่ไม่ได้ต่อ ประมาณนี้ครับ ดูข้างใน เบาะหลังก็สวยนะครับ สะอาดสะอาดเลย แผงประตูก็สวยครับ เต็มบาน สะอาดครับ ประมาณนี้ครับ พามาดูช่วงล่างนะ ช่วงล่างครับ มีพ่นกันสนิมนะครับ มีท้าย ท้ายนี่นะ ท้ายไม่มีชนนะครับ ท้ายเดิม ท้ายเดิมนะ ดูข้างล่าง ไม่สนิมไม่มีนะ เดิมๆนะครับ อ่า เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้บ้าง ดูภายในครับ สวยๆเนาะ ภายในสวยๆ นี่ครับภายใน เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คสักนิดนึง เม็ดอาร์คกันนี่นะครับ สวยๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิม มา มาดูข้างหน้าครับ ห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องสักหน่อย ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ สะอาดสะอาดนะ เพจเดิมๆนะครับ ข้างๆก็ไม่มีถอดนะ ข้างๆไม่มีถอด แต่น็อตฝารู้สึกว่าจะมีถอดนิดนึง แต่ฝาเดิมนะครับผม ฝาเดิม สวยๆ เครื่อง เครื่องคอม สามพัน นะครับผม มา เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่อง ฟังเสียงกัน กุญแจเป็นรีโมทนะครับ กุญแจประมาณนี้เป็นรีโมท ไมล์ก็ สองแสนห้านะครับ สตาร์ทเลย สตาร์ทแล้วนะครับ ฟังเสียงกัน เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ไอมีไหมดูไอกัน ไอก็ประมาณนี้นะ ไอยังไม่มีนะ มันยังไม่ร้อน มาดูควันครับ มีควันไหม ควันไม่มีนะ ก็ นี่ครับ สภาพ สวยๆเลย ทรงสวยๆ ใส่แม็กหล่อเลยครับ ใส่แม็ก ช่วงล่างไม่มีดังนะครับ ช่วงล่างดี นิ่มๆ นะ เดี๋ยวผมพาลองขับสักรอบครับ เดี๋ยวลองขับกันเลย อันนี้เป็นทางลูกรังนะ มีลุงมีหลุมทดสอบไปด้วยนะครับในตัว แอร์เย็นเจี๊ยบครับ เปิดแค่นี้เย็นแล้ว ไปเลยครับ เครื่องนิ่ม เสียงเพราะ นี่ครับ ไม่มีดังเลยครับ เงียบกิ๊บ เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ เครื่องเร่งพุ่งดีครับ นี่ทดสอบ ไปในตัวไม่มีเสียงนะครับ ช่วงล่าง แจ๋วเลย มีการขโมย ใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับคันนี้ เร่งดีมาก ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ